ทอย่าทำอะไรเราเลย อย่าทำอะไรเราเลย เรากลัวแล้ว แพทอย่าทำอะไรเราเลยแพทช่วยด้วยแพท แพทอย่าทำอะไรเราเลย
ไม่ปะ
แพทอย่าทำอะไรเราเลย แพท แกอยากมีเรื่องใช่ไหม ได้
ทำไม แย่มาก
คน หนูว่าต้องเติมริ้วแล้วแหละเช็ดก็ไม่น่าออก ทุกคนแพทมัน แพทแต่งหน้าให้หนูสวยก็จริงนะแต่ ไม่เป็นไรนะคะ พิงกลับมาแล้วค่ะ เอมมี่กลับมาแล้ว เฮ้ยยังยังยังไม่กลับมาปากยังซีดอยู่เลย
ยัง
ไหนอันไหนต้องอันแดงๆหน่อย แพทมันซีดเลยอะ ทาอะไรก็ซีดเลย
เธอ เธอทาดิ อย่าแดงวิธีการทาแบบให้ไม่ติด
ทาไม่ให้ติดแมส มัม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 
มัมมัมโอ้ยคอนซีลเลอร์ติด
อืม
คือฉันว่าแกต้องเช็ดปาก
ทุกคนมันทาอะไรก็มันก็ขาวหมดแล้วนะ อืม อุ้ย
เห็นปะ เห็นปะ
อุ้ย กลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ใครไม่รู้นะคะ เขาแบบได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว ใช่เบอร์รี่แน่หรอที่นอนอยู่
คุณเป็นใคร คุณเป็นเบอร์รวยเหรอ คุณคือเบอร์รวยเหรอ
ขอเช็คก่อน ไม่ใช่อ่ะ เขาคือ
Three time. No, it's like three time. <laughs> อย่ายุ่งกับคิว
ไม่แต่งคิ้วหรอก หลับตา หลับตาแพ้หลับตา
ฉันไม่อยากเป็น ฉันไม่อยากเป็น วาย ทู เค girl.
แพ้หลับตา
No เอมมี่ไม่น่าไว้ใจ
ทุกคนเราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึงนะ
เอมมี่
เอ้ย แพทโตแล้วค่ะแป๊บนึงมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นมันยังมองไม่เห็น
อะไรกันซิม ดูหน้าตัวเอง
แพท
ซิมบะ
เจอแน่
ขอลองอะไรก็ได้ที่อย่ายุ่งกับหน้าผากฉัน
แพท เจอแน่
อย่ายุ่งกับหน้าผากฉันอย่ายุ่งกับหน้าผาก
โอ๊ยแพท สวัสดีครับผู้กอง
สวัสดีครับ
มาแพทมาเริ่ม
สวัสดีครับ
ผู้กองไปไหนมาครับไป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 ซ่อมรถมาปะเนี่ย ไปซ่อมรถมาปะ
มีไขควงปะ
เออมีไขควงปะเดี๋ยวก่อนเอาไขควง
อุ๊ย
ผู้กองไปซ่อมรถมาเหรอครับ
เอมมี่
หรือผู้กองโดนไฟไหม้มาเหรอครับ ผู้กองบอกแล้วว่าอย่าทำอาหารไงเฮ้ยแพ้
สีชัดเจน ไอชโดนี้ดีนะเนี่ย
บางทีพาเลทนี้มันก็เข้มเกินไป อืม เหมือนนึกถึง
เสร็จแล้ว
อะไร โอ้ยนึกถึงแบบ
โอ้ย จะป้ายฝั่งมือไหนเนี่ยอ๋อ
คือนึกถึงตอนตอนแบบฟูดบอลใน เอ็ม วี อ่ะ อ๋อ
หวีไม่ไป
ทุกคนหนูโดนแพททิ้งหนูก็เลยร้องไห้ ดูตัวเองหล่อตายแหละดูดิดูดิ แต่ก็หล่ออยู่นะ เราเป็น emo girl เสียใจอ่ะ
อุ้ยเอมมี่มันจะได้มากเลยหลับตาดิ
ไม่
หลับหลับตา
แพทแกดูนิ้วแพทแล้วบอก ดูนิ้วแพทเลย
หลับตาหลับตา
ทำไม ไม่เอา แพทฉันไม่แหละ โอเคแพทโอเค
แล้วนี่เขาบอกเล่นละครเร็ว เอาใหม่แกไม่แกไม่
คัดคัด
แกต้องเป็นคนที่แบบแบดแบด เอ้ยน้องน้อง
ทำไมพี่ต้องทิ้งหนูไป ทำไมผู้กององอาจต้องทิ้งหนูไป
คิดข้อเลยไหม
ผู้กององอาจ ละครคุณธรรม
อืมอืม
หนวดต้อง firm กว่านี้ไหม วิชางง เอ้ยแพทนี่ก็ขยันแตะจังเลยเดี๋ยว อ๋อ โอเค